สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วในคลิปที่3ของวันนี้นะคะ วันนี้วรดาผ้าคามเป็นวันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ที่ 16 นะคะ วรดาผ้าคามก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้อง FC เหมือนกับทุกๆวันที่เคยพบเจอกันนะคะ วรดาผ้าคามก็นำสินค้าดีๆ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะคะ ทุกๆวันนะคะ วันไหนที่วรดาไม่ได้อัดคลิปหรือไม่ได้ลงรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องก็เหมือนกับว่าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนะคะวรดาจะพูดอยู่อย่างนี้ถึงจะไม่เห็นหน้าท่านแต่หมายความเหมือนกับว่าวรดาเห็นหน้าท่านทุกวันนะคะ คือเรามาพูดคุยไลน์กันเราก็เหมือนกับว่าเราได้สื่อสารกันนะคะ ในคลิปนี้วรดาก็จะมาแบ่งปันคลิปนี้จะเป็นผ้าซิ่นนะคะผ้าซิ่นเป็นชุดนะคะ มีจำนวนจำกัดที่สุดของที่สุดเลยนะคะ จะไม่มีหายากมากนะคะ วรดาได้มานะคะ เป็นผ้าซิ่น1 คูณ 4 เมตร1 คูณ 4 เมตรในเป็นสีเทานะคะ สีเทาสวยงามมากนะคะ รุ่นนี้ชุดนี้จะขายกันอยู่ชุดละ1,800นะคะ แต่ช่วงนี้วรดาโปรให้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษไปเลยนะคะ พิเศษสุดๆให้ FC ทุกคนนะคะ เพียงชุดละ 1,450 บาทนะคะ โปรให้เลยนะคะ วรดาจะยก number เลยนะคะ โปรพิเศษเลยนะคะ ชุดละ 1,450 บาทนะคะ แต่ถ้าผ้าชุดอย่างนี้ถือว่าเป็น2ชิ้นจะค่าส่ง50 บาทนะคะ50 บาทนะคะ ถือว่าเป็นชิ้นใหญ่นะคะ50 บาทนะคะ ชุดละ 1,450 บาทนะคะ FC ค่ะพิเศษเลยนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ มีชุดเดียวนะคะในลายนี้นะคะ สีงามมากนะคะ สีเทาหายากมากนะคะ สีเทานะคะ สีเทาสวยนะคะวรดาได้มาเพียง3ชุดนะคะ แต่มันจะเป็นคนละลายนะคะ FC ค่ะ แม่ค้าแย่งกันเลยนะคะ แต่พอดีวรดาสั่งไว้เป็นออเดอร์วรดาก็เลยได้นะคะ number 1นะคะ ผ้านิ่มมากนะคะสีตะกอทั้งทางพุ่งทางยืนนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ชุดละ 1,450 บาท ตัดสวยงามมากค่ะนะคะ ตัดเป็นชุดก็ได้ ตัดเป็นตัวก็ได้ ตัดเสื้อผู้ชายก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยงามนะผู้ชายมีไหมคะ บ้านมีผู้ชายไหมคะ ผู้ชายนะคะ ผู้ชายก็คือผู้ชาย <laughs> นะคะพูดตลกให้กันฟังตอนนั้นนะคะ ชุดละ 1,450 บาทนะคะ FC ค่ะสีตะกอผ้านิ่มนะคะ รับประกันนะคะ มีจำนวนจำกัดมีผืนเดียวนะคะ ลายนี้ และอันนี้ก็สีเทานะคะ สีเทาเป็นชุดที่2นะคะ สีเทาเหมือนกันผ้าอันเดียวกันแต่คนละลายนะคะ FC ค่ะดูดีๆนะคะ นี่นะคะ สวยค่ะ สวยงามมากนะคะ ลายคม ลายคมลายชัดมากนะคะ รับประกันสินค้าไม่มีตำหนินะคะสีตะกอทั้งทางพุ่งทางยืนนะคะ ลายลูกแก้วเนื้อนิ่มสวย ไม่มีตำหนินะคะ 1,450 บาทนะคะ ค่าส่งก็รอบละ 50 บาท ผืนนี้ท่านจะเอาผืนเดียวก็ 50 บาท เพราะอันนี้ตีเป็น 2 ชุดนะคะ แต่ท่านจะเอาลายผืนวรดาก็พิเศษไปเลยนะคะ พิเศษไปเลยนะคะ 1,450 บาท number 2นะคะ FC ค่ะ อันนี้ number 2นะคะ 1,400มีชุดเดียวนะคะ ลายนี้มีชุดเดียว มีชุดเดียวนะคะ สีเทาทั้งหมดมี3ชุดแต่ละลายมีลายละชุดนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดมีเท่านี้นะคะ มีเท่านี้นะคะจำนวนจำกัดนะคะ FC ค่ะ มีจำนวนจำกัดนะคะ อันนี้ number 2นะคะ FC ค่ะ number 2นะคะ ใหญ่นะคะ แล้วก็ยาว ผ้าพื้นก็สวยนะคะ ผ้าพื้นสวย สวยเนื้อละเอียดมากนะคะ ผ้าพื้นสวยเนื้อละเอียดมากนะคะ งามจริงๆนะคะ เป็นลายลูกแก้วนะคะ ลายลูกแก้วนะคะ ดูดีๆ ทั้งทางพุ่งทางยืนนะคะ ลายลูกแก้วนะคะ 1,450 บาทนะคะ 1,450 บาทนะคะ FC ค่ะ สวยค่ะ สวยค่ะ สินค้าของเราดีมีคุณภาพนะคะก็เราได้จะขายสินค้า พอดีพองามค่ะ ไม่แพงนะคะ พออยู่ได้นะคะ อันนี้เป็น number 2นะคะ FC ค่ะ ดูลายดีๆนะคะ number 2จ้า ตัวนี้ number 2นะคะ โอเควรดา number 2นะคะ ที่วรดาลงวางไว้แล้วนะคะ ผ่านไปนะคะ ตัวนี้เป็น number 3นะคะ สีเดียวกันนะคะ ลายลูกแก้วเหมือนกันแต่คนละลายนะคะ ที่วรดาบอกนั่นแหละจ้ะวรดาได้มา3ผืนนะคะ เห็นไหมคะ ดูเชิงดูลายไม่เหมือนกันนะคะ ดูดีๆนะคะ ดูเชิงดูลาย อันนี้ขอเป็น number 3นะคะ FC ค่ะ number 3นะคะ number 3 1,450 บาทนะคะ 1,450 บาทนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ มีเท่านี้ไม่มีอีกนะคะ มีจำนวนเท่านี้ไม่มีอีกนะคะ number 3นะคะ number 3สีสวยสีงามเนื้อเข้มนะคะ สีสวยสีงามเนื้อเข้มนะคะ มีอย่างละชุดเท่านั้นนะคะ 1,450 บาทนะคะ FC ค่ะพิเศษให้ไปเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ มีเท่านี้นะคะ FC ค่ะ ท่านใดรับไปแล้ว ท่านไม่ผิดหวังนะคะ รับประกันไม่ผิดหวัง ไม่มีต้องรับรองมีแต่คำว่าขอบคุณวรดาจ๋าทำไมสินค้าสวยจังเลยวรดาก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนวรดาเรื่อยมานะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมีแต่สีเทานะคะ เป็นผ้าชุดนะคะ FC ค่ะ สีเทาเป็นผ้าชุดให้เลยนะคะ สวยงามนะคะ สินค้าของเรา ดีพรีเมียมตลอดนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ FC ค่ะ สวยจริงๆนะคะ สินค้าในคลิปนี้นะคะ สวยสวยมากค่ะ อันนี้ผ่านไปนะคะ สีเทาสีตะกอนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ FC ค่ะ สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ และเราก็จะมีผืน พิเศษนะคะ พิเศษนี่พิเศษคนละอย่างนะคะ เพราะตัวนี้จะเป็น คนละลายนะคะ คนละลายคนละเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อเรียบนะคะ เรียกว่าเนื้อเรียบสองตะกอนะคะสองตะกอนี่ก็สวยนะคะ เนื้อเรียบสีเข้มเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะโปรโมชั่นให้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ 1,350 บาทนะคะ พิเศษให้ไปเลยนะคะ FC ค่ะ สินค้าของเราตัวไหนได้มาถูกเราก็ขายถูกตัวไหนได้มาเท่าไหนเราก็ขาย อันนี้คือ สองตะกอเนื้อเรียบนะคะ จะไม่มียกช่อยกดอก จะไม่มีลายลูกแก้วนะคะ ตัวนี้นะคะ 1,350 บาทเท่านั้นนะคะ FC ค่ะ 1,350 บาทเท่านั้นนะคะ พิเศษพิเศษนะคะ อันนี้ก็บวกค่าขนส่งเหมือนกันนะคะ บวกไป 50 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ number 4นะคะ FC ค่ะ อันนี้มีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวสีเทา อันนี้สองตะกอนะคะสองตะกอ ที่อื่นๆไม่ขายนะคะ ราคานี้ที่อื่นขายอยู่1,600นะคะ แต่ถ้าสี่ตะกอที่อื่นขาย1,900ถึง1,800นะคะ แต่วรดาพิเศษให้นะคะ อันนี้สองตะกอนะคะ FC ค่ะ 1,350 บาทนะคะ ขอยกอีกครั้งนะคะ number 4นะคะ ตัวนี้ number 4นะคะ FC ค่ะ number 4นะคะ ยกอย่างนี้เลยนะคะ number 4นะคะ 1,350 บาทนะคะ FC ค่ะ เนื้อแน่นนะคะ บางคนก็จะชอบเนื้อเรียบนะคะ เวลาเราไปตัดเนื้อเรียบสวยสวยงามนะคะ สวยงาม คนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะ บางที่บางท่านบอกว่าเรา บอกว่าสวย ถ้าท่านไม่ชอบก็ไม่สวย แต่ถ้าท่านชอบเราบอกว่าเออโอเค ท่านก็เออ มีกำลังใจเพิ่มเติมกันไปนะคะ สวยจริงๆค่ะ สินค้าในคลิปนี้วรดายกสินค้าไม่มีอันผิดหวังเลยนะคะ มีแต่สวยๆงามๆนะคะ FC ค่ะ ในคลิปนี้เป็นผ้าชุดนะคะ ชุดสีเทาล้วนเลยนะคะ ชุดสีเทาล้วนในราคาพิเศษนะคะ FC ขา สินค้าที่ดี สินค้าที่งาม เมื่อวรดาส่งไปถึงท่านแล้ว ท่านก็รู้ท่านก็เห็น ท่านก็ได้ขอบคุณวรดา วรดาก็ได้ขอบคุณท่านนะคะ เพราะสินค้าของเราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง สินค้าดี สินค้าดี สินค้ามีคุณภาพนะคะ ขอให้ท่านดู EP นะคะ ก่อนที่ท่านจะดูสินค้าดูเลขที่เท่าไหร่ EP 4เดี๋ยวนี้ถึง 400 กว่าแล้วนะคะ แล้วก็ดูเลขที่ด้านในนะคะท่านก็โทรมาหาวรดานะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆคนที่รานะคะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดติดตามและฝากดูโฆษณาให้ด้วยค่ะ